สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงในตอนที่37เราให้ชื่อตอนว่าเลือกแล้วในนิยายเสียงเรื่องพนันรักนายเพลย์บอยอย่าลืมนะคะว่านิยายเรื่องนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถหาอ่านฉบับเต็มได้ในแอป ทันวลัย .com นิยายของอีแยมพร้อมกันหรือยังคะเชิญติดตามรับฟังค่ะปล่อยลูกเพคะท่านพ่อลูกจะอยู่กับเฮียแต่ก่อนที่ริสาจะโดนลากไปถึงรถมืออีกข้างของริสาก็ถูกคีรินคว้าเอาไว้ได้อย่างทันท่วงทีอย่าพาองค์หญิงไปจากกระหม่อมเลยพะยะค่ะไม่ได้ลูกหญิงจะต้องกลับเจเรียกับข้าเจ้าชายวิลเลียมเลือกที่จะไม่สนใจคำอ้อนวอนของคนทั้งคู่ก่อนที่จะเดินเข้าไปดึงมือของคีรินให้ออกจากมือของริสาจนในที่สุดมือของคนทั้งสองก็แยกออกจากกันกระหม่อมขอร้องนะพะยะค่ะอย่าพาองค์หญิงไปจากกระหม่อมเลย คีรินถึงกับคุกเข่ายกมือไหว้สร้างความตกใจให้กับผู้มาใหม่อย่างท่านคีเดียวและมาดามเพียงเดือนทั้งสองวิ่งลงมายืนอยู่ใกล้ๆกับลูกชายของตัวเองที่ตอนนี้คุกเข่าพนมมือไหว้และร้องไห้ออกมาอย่างน่าสงสารคีรินลูกนะพะยะค่ะเจ้าชายอย่าพาองค์หญิงไปจากกระหม่อมเลยพะยะค่ะคีรินก้มลงไปกราบตรงที่ปลายเท้าของเจ้าชายวิลเลียมแต่ก็โดนเจ้าชายวิลเลียมถอยหลังหนีและเมินหน้าหนีเดินไปทางอื่นโดยไม่มองมาที่คีรินที่กำลังก้มกราบตนเองอยู่เรามีทางเลือกให้เจ้าตัดสินใจได้สองทาง คีรินเงยหน้าขึ้นมาทันทีหลังจากที่ได้ยินเสียงที่เจ้าชายทรงตรัสกับเขาข้อแรกปล่อยให้ลูกหญิงของเราไปแต่งงานกับคนที่เหมาะสม ปล่อยให้เธอไปมีชีวิตที่ดีกว่าที่จะต้องอยู่กับคนอย่างเจ้า ข้อที่สองให้ลูกของเราอยู่กับเจ้าแต่ลูกหญิงจะต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งแต่ลูกหญิงจะต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งองค์รัชทายาทและตำแหน่งองค์ราชินีคนถัดไปของประเทศเจเรีย หลังจากที่เจ้าชายวิลเลียมพูดจบก็หันกลับมามองหน้าคีรินด้วยแววตาที่จริงจัง ถ้าเจ้ารักลูกของเราจริงเจ้าคงจะรู้นะว่าเจ้าจะต้องเลือกข้อไหนคีรินได้แต่คิดหนักว่าเขาควรที่จะเลือกยังไงดีทางเลือกทั้งสองทางที่เจ้าชายให้เขาเลือกไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันก็เจ็บปวดด้วยกันทั้งสองฝ่ายจะให้เธอยอมทิ้งอนาคตที่ดีทุกอย่างเพื่อที่จะมาอยู่กับคนอย่างเขาอย่างนั้นเหรอเขาคงทำไม่ได้หรือว่าจะยอมปล่อยเธอไปให้เธอไปเจอกับทางที่ดีมากกว่าการที่จะต้องมาอยู่กับคนอย่างเขาเขาก็ทำไม่ได้อีกเช่นกันแล้วทางไหนล่ะจะเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับเขาและเธอคีรินได้แต่มองไปยังหน้าของคนรักที่ตอนนี้กำลังยืนร้องไห้อยู่ข้างผู้เป็นมารดาของเธอสายตาที่เธอมองมาที่เขานั้นมันมีแต่ความขอร้องไม่ให้เขาปล่อยเธอไป และมันยังคงมีแต่ความรักที่อยู่ในสายตาของเธอนั้นที่ส่งมาให้เขา แต่เขาก็คงจะเห็นแก่ความสุขของตัวเองไม่ได้ กระหม่อมขอเลือกคีรินมองหน้าคนรักที่กำลังมองมาทางเขาด้วยสายตาที่อ้อนวอนก่อนที่เขาจะก้มหน้าหลบสายตาคู่นั้นสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดให้แน่นแล้วตัดสินใจเลือกออกไป กระหม่อมขอเลือกข้อแรกพะยะค่ะคีรินหลับตาแน่นตัดสินใจทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับเธอ เธอเป็นเจ้าหญิงก็สมควรแล้วที่จะต้องไปเจอกับคนที่เหมาะสมไม่ใช่เขาที่ไม่มีอะไรที่จะเทียบกับเธอได้เลยแม้แต่นิดเดียวเฮียริซาเรียกคีรินเสียงเบาวิวเธอไม่นึกเลยว่าเขาจะตัดสินใจเลือกอย่างนี้เธอมองไปยังคีรินด้วยสายตาที่ผิดหวังเป็นอย่างมากที่เขาตัดสินใจเลือกแบบนั้นทำไม เขาคิดอะไรอยู่กันแน่เขาไม่รักเธอแล้วหรือไงถึงได้ตัดสินใจแบบนั้นลงไปในเมื่อเจ้าตัดสินใจเลือกแล้วเราก็กลับกันเถอะลูกริสาเจ้าชายวิลเลียมพยักหน้าเบาๆให้เจ้าหญิงลีน่าพาริสาเดินขึ้นไปที่รถโดยครานี้ริสายอมขึ้นรถไปแต่โดยดีและไม่คิดที่จะหันกลับมามองคีรินที่นั่งก้มหน้ามองพื้นอยู่เลยเราขอขอบใจเจ้ามากนะที่เจ้าไม่เห็นแก่ตัวยอมปล่อยลูกหญิงของเราไปให้ไปเจอกับคนที่รักเขาและเราก็ขอเชิญครอบครัวของท่านไปงานแต่งงานลูกสาวของเราที่จะถึงด้วยนะ ส่วนบัตรเชิญเราจะส่งมาทีหลัง เจ้าชายหันไปพูดพร้อมกับส่งสายตาที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างไปให้ท่านคิเรียวและมาดามเพียงเดือนให้ได้รับรู้ก่อนที่เขาจะนั่งยองๆตรงหน้าของคีรินก่อนที่จะนำมือหนาของตนเองไปวางบนไหล่ของคีรินเบาๆเราหวังว่าถ้าเจ้ารักลูกเราจริงเจ้าคงจะไปร่วมแสดงความยินดีกับเธอใช่ไหมและเราก็หวังว่าเราจะได้เห็นเจ้าในวันสำคัญของลูกเรานะเจ้าชายวิลเลียมพูดแค่นั้นก่อนที่ท่านจะตบไหล่ของคีรินเบาๆแล้วเดินออกไปคีรินได้แต่มองขบวนรถของริสาที่แล่นออกไปจากตรงนั้นจนสุดสายตาเขาอยากจะวิ่งตามเธอไปแต่มันไม่มีประโยชน์อะไรในเมื่อเขาเลือกที่จะปล่อยเธอไปเองหลังจากที่ขบวนรถของริสาขับออกไปแล้วเหตุการณ์ก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งทุกคนในที่นี้ต่างร่วมกันถ่ายรูปและแสดงความยินดีกันอย่างสนุกสนานต่างจากคิรินที่ได้แต่นั่งมองกล่องแหวนแต่งงานที่อยู่ในมือของตัวเองก่อนที่จะนำมันเข้ามากอดอยู่ในอ้อมอกท่านคีเดียวและมาดามเพียงเดือนรวมทั้งเหล่าเพื่อนๆของเขาเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าก่อนที่มาดามเพียงเดือนจะดึงลูกชายที่กำลังเสียใจ จากเรื่องที่ผ่านมาเข้ามากอดแม่ครับเธอไปแล้วเธอไปจากผมแล้วครับคีรินลูกไม่ต้องร้องนะมาดามเพียงเดือนกอดปลอบพร้อมกับลูบหลังของคีรินเบาๆถือเสียว่าแกกับองค์หญิงทำบุญมาแค่นี้ก็แล้วกันนะคีรินท่านคีเรียวไม่รู้จะปลอบลูกชายที่กำลังเสียใจอยู่ตอนนี้ได้ยังไงหยุดร้องเถอะว่าคีรินถึงแกจะร้องยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์ชีโน่ก็ได้แต่ปลอบเพื่อนทั้งๆที่เขาก็รู้สึกเสียใจไม่น้อยที่เพื่อนของเขาต้องมาอยู่ในสภาพนี้ถึงแกกับองค์หญิงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเรียวพูดก่อนที่จะหันมามองคีรินที่กำลังซบอกแม่ของตัวเองแต่แกก็ยังสามารถที่จะรักเธอได้นี่ใช่ไอเรียวพูดถูกดูฉันเป็นตัวอย่างสิเสียทั้งลูกเสียทั้งเมียแต่ฉันก็เลือกที่จะรักพวกเขาถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้อยู่กับเธอก็ตามพัตเตอร์ลงไปนั่งข้างๆก่อนที่จะตบไหล่ของคีรินเพื่อเป็นการให้กำลังใจ ขอบใจขอบใจพวกแกมากนะเว้ยคีรินผละออกจากอ้อมกอดของผู้เป็นแม่ก่อนที่จะหันไปมองเพื่อนๆของเขาที่นั่งอยู่ข้างๆพร้อมกับส่งสายตาที่เป็นห่วงมาให้เขาผมต้องขอบคุณ daddy กับแม่มากนะครับที่คอยอยู่เคียงข้างผมคีรินยกมือไหว้บิดาและมารดาของเขาที่คอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดไม่ไปไหน แม่อยู่ข้างๆลูกเสมอนะคีรินมาดามลูบหัวของคีรินเบาๆอย่างรักใคร่ไม่ให้ Dad กับแม่อยู่ข้างแกเราจะให้ Dad กับแม่ไปอยู่ข้างใครล่ะท่านคีเรียวพูดทีเล่นทีจริงก่อนที่จะดึงลูกชายคนเดียวของท่านเข้ามากอดจำไว้นะคีรินไม่ว่าแกจะเป็นยังไงจะเสียใจขนาดไหนก็ยังมีฉันกับมาดามอยู่เคียงข้างแกเสมอไอ้ลูกรัก หลังจากที่ริสาจากเขาไปแล้วคีรินก็เอาแต่ทำงานหามรุ่งหามค่ำแทบจะไม่ได้พักผ่อนไม่สิต้องเรียกว่าไม่ได้พักผ่อนเลยก็ว่าได้เพราะเขาเอาแต่ทำงานเสร็จจากงานโรงแรมก็ไปที่ร้านจิวเวลรี่เสร็จจากจิวเวลรี่ก็ไปต่อที่สายการบินเรียกได้ว่าทำกันแบบไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวที่เขาเลือกที่จะทำงานให้หนักแบบนี้เพื่อที่เขาจะได้ไม่มีเวลาว่างที่จะต้องคิดเรื่องของเธอเพราะถ้าเขาเอาแต่อยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรภาพทุกอย่างในวันวานที่เขาและเธอได้ใช้ชีวิตร่วมกันก็มักจะลอยเข้ามาในสมองของเขาตลอดเวลา การทำงานหนักของคีรินทำให้ทุกคนอดเป็นห่วงไม่ได้ วันๆเอาแต่หมกมุ่นอยู่แต่ในห้องทำงานเพื่อนชวนไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาก็เดินคีรินปฏิเสธตลอดจนพวกเพื่อนๆเขาล่าถอยไม่กล้าที่จะชวนคีรินไปเที่ยวที่ไหนอีกเลยเพราะชวนไปยังไงก็ถูกปฏิเสธกลับมาอยู่ดี เชิญครับ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ในขณะที่คีรินกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานของบริษัทจิวเวลรี่ ซึ่งก่อนที่ประตูจะเปิดเข้ามานั้น ก็คือพ่อและแม่ของเขานั่นเอง อ้าว สวัสดีครับ daddy แม่ แล้วนี่มายังไงกันครับ คีริน ปิดแฟ้มเอกสารที่เขาเซ็นเสร็จแล้ว ก่อนที่จะเดินออกจากโต๊ะทำงานไปนั่งบนโซฟา ที่ตอนนี้มีพ่อกับแม่ของเขานั่งอยู่ daddy กับแม่เป็นห่วงแกก็เลยแวะมาเยี่ยม ท่านคีเดียว เอ่ยบอก พร้อมกับมองไปตามใบหน้าและร่างกายของลูกชายเพียงคนเดียว ที่ตอนนี้ดูซูบผอมลงไปถนัดตา ซึ่งมาดามเพียงเดือนก็สำรวจมองมาที่คีรินเหมือนกัน ทำไมลูกปล่อยให้ตัวเองซูบผอมไปแบบนี้ล่ะลูก แล้วนี่ลูกได้ทานข้าวบ้างไหมคีริน เธออดเป็นห่วงลูกชายของเธอไม่ได้จริงๆ ผมทานทุกมื้อครับ daddy กับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ใครว่าล่ะ ตั้งแต่เธอไป เขาทานข้าว แทบจะนับคำได้ แค่เห็นมัน เขาก็ไม่รู้สึกอยากที่จะทานมัน แต่บางครั้งเวลาเขาตักมันเข้าปาก มันก็ยากที่จะกลืนลงไป มันเหมือนกับว่ามีอะไรมาจุกที่ลำคอของเขาอยู่ตลอดเวลา ท่านคีเดียวกับมาดามเพียงเดือนก็ได้แต่พยักหน้าไม่พูดอะไร เพราะเขาทั้งสองรู้ดีว่าลูกชายของเขากำลังโกหก จากที่เลขาของคีรินที่อยู่หน้าห้องคอยรายงานเขาว่าวันๆคีรินไม่ยอมแม้แต่จะทานอาหาร หรือบางครั้งทานได้แค่ 2-3 คำก็เรียกให้เธอเอาไปเก็บ ทั้งสองมองหน้าลูกชายเพราะไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง แล้วนี่ daddy กับแม่มาหาผมที่ทำงานมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีอะไร ผมจะได้ไปทำงานต่อ คำถามของคีรินทำเอาผู้เป็นพ่อและแม่หนักใจอยู่ไม่น้อย ท่านทั้งสองมองหน้ากัน ก่อนที่ท่านคีเดียวจะพยักหน้าเบาๆให้กับผู้เป็นภรรยา ส่วนมาดามเพียงเดือนก็ทำหน้าเหนื่อยใจ ก่อนที่จะเปิดกระเป๋าแล้วล้วงบัตรเชิญหนึ่งใบมาวางไว้บนโต๊ะตรงหน้าคีริน บัตรอะไรเลยครับแม่ คีรินถามผู้เป็นแม่ก่อนที่จะเอื้อมไปหยิบบัตรเชิญใบนั้นขึ้นมาอ่าน เขาก็ต้องเบิกตากว้าง เพราะบัตรเชิญในนั้นก็คือบัตรเชิญให้ทางครอบครัวของเขารวมทั้งเขาด้วย ให้ไปร่วมงาน แต่งตั้งองค์ราชินีคนต่อไป และในบัตรเชิญใบนั้นได้ระบุอีกงานหนึ่งว่า นั่นก็คืองานแต่งงานขององค์หญิงเมริสากับเจ้าชายคามิน ซึ่งงานทั้งหมดนี้จะถูกจัดขึ้นในอีก3วันข้างหน้า ทางเจเรียส่งบัตรเชิญนี้มาให้พ่อกับแม่เมื่อเช้า ในฐานะที่เราเป็นผู้ร่วมลงทุน ผู้เป็นแม่อธิบายให้กับลูกชายได้เข้าใจ ซึ่งในบัตรเชิญนั้นก็มีชื่อลูกอยู่ด้วยนะ daddy กับแม่ก็เลยจะมาถามลูกว่าลูกจะไปไหม ถ้าไปก็เตรียมตัวให้พร้อม วันพรุ่งนี้เราจะออกเดินทาง ตอนนี้เขาไม่ได้ฟังในสิ่งที่ผู้เป็นพ่อพูดออกมาเลยสักนิดเดียว เขาเอาแต่มองดูบัตรเชิญนั้น ด้วยแววตาที่สั่นเทา คีรินจ้องไปยังชื่อของริซาที่พิมพ์อยู่บนบัตรเชิญอีกครั้ง เขาได้แต่ภาวนาขอให้ชื่อของริสาหายไป แล้วกลายเป็นชื่อของคนอื่น ใส่เข้ามาแทน แต่มันก็ไม่ใช่ ไม่ว่าเขาจะมองยังไง มันก็ยังเป็นชื่อของริสาคนรักของเขาอยู่ดี คีรินนำบัตรเชิญไปวางไว้บนโต๊ะ ก่อนที่จะเอนหลังไปพิงกับพนักโซฟา ก่อนที่จะหลับตาลงอย่างช้าๆ แล้วปล่อยให้น้ำตาแห่งความเสียใจไหลลงมา โดยที่ไม่มีแม้แต่เสียงสะอื้น ท่านคิเรียวกับมาดามเพียงเดือนมองหน้ากัน เขาทั้งสองรู้สึกเป็นห่วงความรู้สึกของลูกชายของเขาไม่น้อย แต่เขาจะทำยังไงได้ เพราะเขาก็ต้องทำตามอีกฝ่ายที่บัญชาเขามาอย่างที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ มาดามเพียงเดือนลุกไปนั่งข้างๆคีรินที่นั่งหลับตาอยู่ ก่อนที่เธอจะซับน้ำตาออกจากใบหน้าของลูกชายเบาๆ ถ้าลูกไม่โอเค ก็ไม่ต้องไปกับ daddy และแม่ก็ได้นะลูก คีรินลืมตาขึ้นมามองผู้เป็นแม่ที่นั่งอยู่ข้างๆ ก่อนที่จะจับมือของท่านเอาไว้ ผมโอเคครับแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง เขากำลังโกหกผู้เป็นพ่อกับแม่ และเขาก็กำลังโกหกตัวเองอยู่ ปากของเขาที่พูดว่าไม่เป็นอะไร เขายังไหว แต่ในใจนั้นไม่ใช่เลย เขาไม่โอเค เขาไม่ไหว มันเหมือนหมดเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรไปทุกๆอย่าง เขาอยากจะหนีหายไปที่ไหนสักแห่ง ที่ที่จะไม่ทำให้เขาต้องเจ็บปวดกับสิ่งที่เขากำลังเจอ แต่เขาทำมันไม่ได้ เพราะสุดท้ายเขาก็ต้องเจอกับความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น คีรินมองไปยังบัตรเชิญที่ตั้งอยู่บนโต๊ะอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะตัดสินใจ ผมจะไปเจเรียกับ daddy และแม่ครับ ขอให้เขาได้เห็นเธออีกสักครั้งก็ยังดี ขอให้เขาได้เห็นเธอขึ้นไปอยู่ในที่สูงสุดของชีวิต เท่านั้นก็เพียงพอสำหรับเขาแล้ว
จบตอนที่ 37 เลือกแล้ว ในนิยายเสียงเรื่องพนันรักนายเพลย์บอย อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ